สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เอามาพี่น้องเอาเบิ่งต่อครับเอาเบิ่งงานในไฮครับ เดี๋ยวกำลังอยู่ในเวลาการฉีดพ่นยานะครับ เนื่องจากมันไม่มี วิธีการอื่นแล้วนะครับ การใช้ยาเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่จะ ในระหว่างนี้นะครับ ก็จะให้อ้อยเนี่ยนะครับเจริญเติบโตให้มันยืดได้เร็วๆนะครับ ถัง200 ลิตรครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ มันมาจาก ลพบุรีมั้งครับ เกษตร ทวีเกษตรยนต์บ่เนาะ โทรเข้าไปหน้าเพจเพื่อนนะครับ ไม่ต้องโทรมาหาผม เพราะว่ามันอยู่ในเว็บเพจอยู่แล้วครับ แต่เพิ่นซื้อโฆษณากับผมนี่ก็จังสีลงให้อยู่ <laughs> เนี่ยครับโชคทวีเกษตรยนต์นะครับ อยู่ลพบุรีนะครับโชคทวีเกษตรยนต์เพิ่นสิมีเพจของเพิ่นดอกนะครับ จอดเลี่ยงคิว นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับนำพาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศการ ใช้เครื่องจักรในไร่อ้อยนะครับ ซึ่งทำให้นะครับได้งานรวดเร็วนะครับ น้องครับ10 ล้อเบอร์ใดก่อน
24ครับ
เบอร์24เบอร์24กระบะดำเล็กบ่ ที่เขาเคยถามบ่ เขาจนว่า ลูกไอ้แสบ ใหญ่ปานนี้เลยวะ <laughs> ไอ้หมวยนี่เนาะแม่เนาะ เกือบ จักปีแล้ววะเขาก็บ่ได้เห็นตัว เขาก็ไปเรียนกับอาตัว ได้ไหม เนี่ยนะครับ โอ้ฮ้อนนี่เลยพี่น้องบรรยากาศนะครับนี่เป็นบรรยากาศของการ ฉีดพ่นยานะครับ ในระหว่างที่รอยานะครับ แต่แปลงนี้นะครับเพิ่นเขาไถทันนะครับ เขาพรวนเอาหญ้าทันนะครับ มันก็เลย บ่ปันไดนะครับนี่ บ่หนาปันไดนะครับ ก็เบาหน่อยนะครับเนี่ยหญ้า มันจะเป็นหญ้าใบแคบนะครับ มีทั้งใบแคบใบกว้างนะครับ เพื่อสิขาไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ เต็มอิ่มครับกับบรรยากาศงานในไร่อ้อยนะครับ การใช้เครื่องจักรการบริหารจัดการนะครับ ได้งานเร็วครับ นี่คือประสิทธิภาพประสิทธิผลของ นะครับ การใช้เครื่องจักรนะครับในไร่อ้อยนะครับ ทุก section ครับทุก segment ทุกอายุทุกช่วงอายุนะครับ มีการใช้เครื่องจักรแบบเข้มข้นนะครับ เพื่อที่จะให้ได้งานเร็วนะครับ เกษตรกรก็จะมีเวลานะครับ เหลือไปทำงานอย่างอื่นนะครับ ตั้งแต่นะครับระบบการบริหารจัดการนะครับ การขนส่งน้ำนะครับ ทุกกระบวนการมันต้องวางแผนนะครับ เอาประเด็นเรื่องน้ำก่อนน้ำจะนำมาจากไหนนะครับ น้ำก็มีการขุดสระไว้ใช้นะครับ เนื่องจากต้องใช้ปริมาณน้ำที่มากนะครับ เดิมนี้ก็ซื้อน้ำประปาใช้นะครับ ต้องเป็นน้ำสะอาดมันแพงพี่น้องบัดนี้ ก็ต้องหาทางลดต้นทุนนะครับ นี่คือวิธีการบริหารจัดการ เรื่องของยานะครับ ยาก็ใช้ตัวไหนที่กฎหมายไม่ห้ามนะครับ การบริหารคนงานขาดทำยังไงนะครับ นี่คือประสิทธิภาพ คือ นะครับที่ช่องเรานำเสนอเนี่ยนะครับไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นครับ แต่ว่า เน้นให้เห็นนะครับ การบริหารจัดการนะครับ ว่ามันต้องใช้ระบบ มันต้องมีระบบต้องมีแผนงานนะครับถ้าแก้เพื่อนกับ วางแผนนะครับ แล้วก็ต้องมีองค์ความรู้นะครับ ต้องไปสอดแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ว่า เขาใช้อะไรเข้ามานะครับ เป็นข้อมูลนะครับ รถพวกนี้นะครับ เข้าประจำการมาได้ไม่นานนะครับ สัก น่าจะปีนี้ปีที่2แล้วล่ะนะครับ มันก็ ทำให้ได้เนื้องานมากขึ้นนะครับ เป็นระบบการบริหารจัดการ สมัยใหม่นะครับ ในระบบอุตสาหกรรมนะครับ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ ที่นะครับ เน้นนะครับ เน้นเรื่องของการใช้นะครับ เครื่องจักรในไร่อ้อยนะครับ แล้วก็ไร่มันสำปะหลังนะครับ เพราะต้องย้อนกลับไปว่านะครับ เราไม่สามารถที่จะ หาคนงานนะครับ เข้ามาทำงานได้ในจำนวนที่มากเหมือนสมัยเดิมแล้วนะครับ ถ้าจะให้ทำอย่างนั้นได้นะครับ ก็ต้องเปิดโอกาสให้ นะครับ เป็นแรงงานจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าแรงงานภายในประเทศเราเนี่ยก็ พอมีพอจ้างได้อยู่ครับ พี่ๆเขาจะได้มีงานคนไทยจะได้มีงานทำนะครับ งานในไร่อ้อยมันทำได้ทั้งปีแหละครับ นี่คือประสิทธิภาพของการใช้เครื่องจักรนะครับ นี่นะครับบักใหญ่ๆล่องริปเปอร์ระเบิดดินแดนกันพวกนี้แหละครับ หน้าพักเที่ยงกันป่ะเนี่ย กินข้าวเย็นพักกินข้าวเย็นปะ เดี๋ยวสิพักไปเนี่ย <laughs> สิว่าเที่ยงหรือเปล่า <laughs>
คุณออกมา
นะครับ ไอ้คุณเตอหมอโตว่าเพิ่นขับรถเบอร์10บ่หมอไม่บ่
ไม่
ไอ้ไม่เพิ่นไปใช้ปีนี้
เห็นเราเลาะไอ้แล้วที่บ้านนี่ครับ
เอาบ่เขาไปเฮ็ดงานบ่
ขับรถไถป่ะ
ขับรถไถ กับอีกหมอนึงเพิ่นอยู่สองคนดอกน้องๆยังอยู่ปีก่อนน่ะ ตัวมันจะมาปีนี้บ่
ผมเห็นมาเหตุงานแล้ววันคือ
อ๋อ
มาน้ำพอ
อ๋อ นี่นะครับ
พออื่นก็ได้เดี๋ยวมา
ประสิทธิภาพนะครับของ นะครับการใช้เครื่องจักรนะครับ ก็สังเกตสังกาเอานะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่ดีๆไปประยุกต์ใช้นะครับ ในไร่ของตัวเองนะครับ รถที่ใช้นี่เป็น B2440 นะครับ24แรงม้านะครับเป็นรถขนาด แรงม้ากลางๆนะครับ มันจะมี21นะครับ24กับ27นะครับ
เบิดอยู่ไหม
เอ้ามันขึ้นหน่อยแท้
เวลาพัน
ทุกอย่างมีการวางแผนนะครับตั้งแต่การกำหนดร่องการยกร่องเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าไม่วางแผนไว้เนี่ยนะครับรถพวกนี้จะไม่สามารถเข้าได้นะครับ มันบ่แม่นเนี่ยอะไรบริหารไรอ้อยเนี่ยมันต้องใช้ความรู้ด้วยครับ
160 180
180มั้ง
แม่น180
โรงงานมาบอกเขาเองเอา180ถูกไหม
180แล้ว
180ไปยังเขาบ่ได้ใช้รถตัดอ้อย
แม่น พูดตัดติ
ก็บอกว่า สิเอารถตัดอ้อยมาซอยเฮาอยู่เฮาถ่ายจนว่าโรงงานสิปิดกับมาตัดให้เฮา <laughs> ผู้ใดสิมาถ่าย เขาก็นำคนเฮาเลยเนาะนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมัน160ก็พอแล้ว
160 170พอแล้ว
แต่ของเงินเสียอันเป็นรถไถไงครับไอ้รถตัดไง
เป็น180
คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ เดี๋ยวนินทาวันนี้